สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลาวอิง พี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง คมชัดลึกอวอร์ด คือมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือมื้ออื่นนี่ครับพี่น้อง คมชัดลึกเอาเอ่ออวอร์ดเขาจัดขึ้นเนาะครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือมื้ออื่นเป็นวันที่ สิบสี่ คือก็เอาง่ายๆคือจัดขึ้นอยู่ไอไอคอนสยามครับพี่น้องเนาะครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของเอ่อเก้าสาขาที่สิมาแข่งกันนะครับพี่น้องว่าไผสิได้จังซี่นะพี่น้องเนาะ ก็คือจุดเด่นก็คือมาตรงนี้ครับพี่น้อง ทุกคนนะ คิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานะได้ได้จังไดก็ได้ เพราะว่าเห็นไก่ที่จบก็ยังนำโยงสินะพี่น้องเนาะ
ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ได้เกิดมาเป็นเศรษฐีชาตินี้เราจะเป็นเศรษฐี
แต่ มันมีเหตุเกิดตรงนี้ครับพี่น้อง
ถ้าหากว่าคุณอยากรวยคิดแบบนี้
อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับว่าได้หรือบ่ได้
เชื่อมั่นนะครับว่าโชคชะตานั้นมีอยู่จริงครับและทุกคนสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้แล้วเราจะเริ่มอย่างไร
เฮาบ่ก็บ่ฮู้ครับพี่น้องเนาะ คือเห็นหยังกันครับพี่น้อง ก็คือบอสโจครับพี่น้อง บอสโจได้ลงเฟซว่า
และเราจะทำอย่างไรบ้างครับคำตอบอยู่ที่นี่แล้วครับท่านนี้คือ wealth planning
มื้ออื่นน่ะก็คือสิบ่ได้ไปนะครับพี่น้องเนาะอาจสิบ่มีเวลาอาจส
ต่อไปอาจเป็น
ิมีงานคืนนี้อีหล่าอะ
ท่านทราบไหมครับว่าครับธนาคารเงินฝากที่มีดอกเบี้ยต่ำแค่ไหน
เล่นดึก มื้ออื่นเช้าก็สิแล่นรถมาไกลก็อาจสิบ่ได้
ดูแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองบัญชีเงินฝาก
พักผ่อนสินะพี่น้องเนาะแต่
หนึ่งล้านบาท มีแค่เงิน
ว่าอีหล่าได้บ่ได้
หนึ่งร้อย
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง
แค่หนึ่ง
แต่กลายว่าทุกคนก็กลายเป็นว่าเอฟ
เจ็ดแสน บัญชีเท่านั้นเองตัวเลขพวกนี้ก็ไม่ได้
ซีอีหล่าที่ว่าที่จะสิไปหาอีหล่า
ราวกับว่า
บ่แม่นว่าไป
ก็ไม่ได้เกิดมาแล้วรวยเหมือนกัน
ไปงานไอ้ที่ที่ว่าสิไปงานไอ้
ก็คือว่าเรา
ไอ้คมชัดลึกอวอร์ดอ่ะ
ขึ้นมา
บ่แม่นไปงานไปไปเพราะงานคมชัดลึกเลยครับพี่น้อง
หลายคนอาจจะมองนะครับว่า รวยคือเป้าหมาย
ไปเพราะอีหล่าครับพี่น้อง
แต่จริงๆแล้ว
ก็คือตั้งใจสิไปเพราะอีหล่าครับพี่น้อง
เรื่องความมั่งคั่ง
ก็คือเว้าง่ายๆก็คืออยากสิไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าถ้าอีหล่าไปนะครับพี่น้อง
คำว่ารวยมีความหมายว่ามีเงินนะครับมากช่วงเวลาหนึ่ง
ก็อยากให้ไปเห็นหน้าอีหล่าสินะพี่น้องเนาะแต่ผลสุดท้ายก็มีบอสโจ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีก็อาจจะลด ความมั่งคั่งก็เหมือนกันครับว่ารายได้นั้นเติบโตต่อเนื่องนั่นหมายถึงว่าเราเป็นอิสระ
โพสต์ลงมาก็คือว่า บ่ได้ไปครับพี่น้องบอสโจกับอีหล่าบ่ได้ไป ถามว่าเกิดหยังขึ้น
ไม่ต้องกังวลด้วย
เฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง
เราไม่ได้เกิดมารวยแล้วเราจะสร้าง
ว่าอีหล่าได้บ่เฮาก็บ่ฮู้คือกันครับพี่น้องว่าอีหล่าได้บ่เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
หรือเปล่าครับ ทุกคนสามารถสร้างความมั่งคั่งได้
นี่แหละทุกคนก็เลย
หลายวิธีสามประการดังต่อไปนี้หนึ่งครับคือการปรับจัดตารางให้เห็นองค์ประกอบทางการเงิน
งงกันหมดครับพี่น้องว่ามื้ออื่นนี่ งานนี่ สิมีเอฟ
สองครับ
ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปบ่จั่งซี้
วางแผนทางการเงินที่มีเป้าหมายชัดเจน
อันนี้ผมก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง
และสามครับอย่ารอเวลาลงมือทำ
ผมส่วนมากแล้วผมก็คือทุกคนนี่เว้าง่ายๆไปเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ทันทีครับ และตัวช่วยสำคัญตรงนี้ก็คือคำว่าการลงทุนนี่แหละครับ
ไปเพราะว่าไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งส่วนส่วนหลายนะครับพี่น้องแต่มื้ออื่นนี่
เรามาดูสถานการณ์สังคมกันครับถ้าเกิดว่าเรานี้เนี่ยเก็บเงินเดือนหนึ่งแสนบาทเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี
สิมี เอฟซีอีหล่าไปบ่ ที่ว่าเตรียมตัวไปอ่ะเปลี่ยนใจบ่ อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันครับพี่น้องแต่ผมเนี่ยคงสิบ่ได้ไปแล้วครับพี่น้อง
ผ่านไปเจ็ดปีครับเราจะมีเงินทุนสำรองถึงหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาทครับ
ก็คือผมอยากไปก็คืออยากไป
และทีนี้ถ้าเอาเงินก้อนนี้นะครับไปลงกับลงทุนที่เจ็ดวัน
หาอีหล่าซั่นนะแค่นั้นแหละครับพี่น้องไปให้กำลังใจอีหล่าเมื่ออีหล่าบ่ได้ไปผมก็คงสิบ่ได้ไปนะครับพี่น้องเนาะเพราะเฮาก็ต้องหาเงิน
ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็จะเกิดผลเป็นหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทด้วยกัน
หาเงินเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องลูกสองคนเลี้ยงลูกอยู่ก็
หกแสนบาทเลยนะครับถ้าเราลงทุนตามวันนี้นะครับเริ่มสะสม
คันไปมันก็ขาดรายได้ส่วนหนึ่ง
สร้างผลตอบแทนได้
ก็เลย อาจสิบ่ได้ไปครับพี่น้องอาจสิบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาถ่าอีหล่ามาช่วงใด
ความเปลี่ยนแปลงสำคัญต้องเกิดขึ้น ต่อไปนะครับ สองเราสามารถตาม ที่แท้จริง
งานอยู่ในกรุงเทพหรือใกล้ๆแถวนี้
ที่มีความเครียดและมัน ยิ่งเด็กครับและเป็นคำตอบเลยว่าเราทำพอดี
เฮาก็ค่อยไปเป็นกำลังใจให้อีหล่านะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็
คือกองทุนรวมนี่แหละครับรัฐบาลออกแบบมาเพื่อให้เราไม่มีปัจจัยของตลาดหุ้น
ว่าไผสิได้แน่ก็มีจุดเด่นๆก็มี ไอ้ ไอ
ที่กองทุน้นั้นๆไปอ้าง ครับ
ไลอันนะครับพี่น้องไลอันแล้วก็อีหลาสองคนนี่แหละครับพี่น้องที่ว่าที่สู้สู้สู้กันนะ
แล้ว
ก็บ่ฮู้ว่าอีหลาสิได้บ่
ก็ครับตัวค่าเฉลี่ย
ก็ ถ้าเบิ่งเอาพรุ่งมื้ออื่นครับพี่น้องเบิ่งไลฟ์สดก็ได้นะครับพี่น้องเนาะเบิ่งไลฟ์สดเอาก็ได้ว่าอีหลาสิได้บ่ทุกคนก็คอย เป็นกำลังใจให้อีหลานะครับพี่น้องเนาะ
จะเติบโตได้ในระยะยาวแม้
ก็ บ่ ถึงถึงสิได้บ่ได้เฮาก็บ่ซีเรียสครับพี่น้อง เพราะว่าหยังเฮาน่ะฮักอีหลาอยู่แล้ว
นี่แหละครับ
ติดตามอีหลาอยู่แล้วติดตามอีหลามาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าหยังเฮาติดตามบ่ได้ว่าอีหลาได้
เป็นมือใหม่
เอ่อคมชัดลึกอวอร์ดมาจังซี่บ่แม่นนะครับพี่น้องเฮาติดตามเพราะว่าความฮักความแพงของเฮา
สองครับ ครับลด
ที่มีต่ออีหลาหรือเฮาความน่าฮักของอีหลา
ด้วย
ที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อครับพี่น้อง
เริ่มต้นลงทุน
ที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อก็คือความน่ารักของอีหลานั่นแหละครับพี่น้องที่ไปหม่องใดก็มีแต่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้อีหลาอยู่ตลอดนะให้พี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องคือคือว่าคมชัดลึกเนี่ยก็บ่สำคัญแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอีหลาเฮาเนี่ย
รวมถึง
ดังถึงกันว่าขั้นสูงแล้วครับพี่น้องสูงแล้วดังดังสุดก็คือเป็นเป็นเป็น
รวดเร็ว
ซุปเปอร์สตาร์แล้วครับพี่น้องเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว
มีตัวเลือก
ที่
อื่นๆ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็งานแต่ละงานก็มีแต่แบบว่า
หุ้นกู้เงินฝาก
มีแต่เดือนนี้แหละครับพี่น้องสิดะหน่อยแน่แต่เดือนต่อไปเดือนมิถุนายนสิก็เลยสิดอยแน่เพราะว่าอย่างก็คือบ่รับงานนะครับพี่น้องว่างานมัน
ครับไม่ว่าจะเป็น
ฝนตกน้ำหยังน้ำมันก็เลยอาจจะรับน้อยแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยเห็นนี่ล่ะบ่มีมือหยุดเลยครับพี่น้อง
ที่เพิ่ม
เพราะหยังก็ความดังความปังของของอีหลานั่นแหละครับพี่น้องความดังความปังของอีหลานั่นแหละที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี เนี่ยจ้างเฮ็ดให้ เอฟ ซี เนี่ยแห่ไปเบิ่งพอแห่ไปเบิ่งก็คนจ้างไปก็ได้
ให้เหมาะ ความมั่งคั่ง
แบบว่า
ต้องมี
ได้กำไรนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็แม่ค้าพ่อค้าก็ขายของได้ดีจังซี่ทุกคนก็เลยกลายว่าต้องไป
เริ่มต้นอย่าง
จ้างอีหล่าเพื่อสิได้มีเงินค่าใช้จ่ายของหลายๆเรื่องเช่นสร้างศาลาเอ่ยสร้างวัดเอ่ยสร้างโบสถ์เอ่ยสิเพราะหยังพี่น้องจ้างมาแล้วก็คือได้กำไรได้เอาไปสร้างต่อสิแล้วก็บางหม่องก็อย่าว่ากันครับพี่น้องบางหม่องอาจจะเป็นฝนตกแน่อาจสิบ่ได้กำไรหรือจังใดมันก็อยู่เป็นสถานที่สถานที่ที่แบบว่า
ไปซองรถเมล์ไปสาย
จัดงานติดต่อกันหลายสิมันก็อาจสิก่อยแน่ครับพี่น้องแต่ก็ คนก็ยังแบบโอเคคือเก่าครับบ่แม่นว่าสิหายไปไสครับพี่น้องคนก็ยังฮักอีหล่าสนับสนุนอีหล่าคือเก่าครับพี่น้องเนาะนี่อีกเรื่องนึงนะครับพี่น้องคันเนี่ยมันคือตอนนี้เนี่ยไอ้เกี่ยวกับไอ้อหย่างนะผมก็ลืมแล้วครับพี่น้องตอนนี้คะแนนอีหล่านะผมไปเข้าไปเบิ่งแล้วครับพี่น้องคะแนนอีหล่าก็นำอยู่นะครับพี่น้องก็คือลูกลูกเอ่อหมอลำไอ้ของไอ้รายการไอ้เกี่ยวกับ รายการผมก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง จังได๋เฮาก็ถ้าไปเบิ่งนะครับพี่น้องถ้าไปติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้อีหล่าถึงใดบ่ได้เฮาก็ฮักแพงอีหล่าคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้คิดที่จะ ถิ่มอีหล่าก็คอยสนับสนุนอีหล่าอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมครับพี่น้องเนาะ ก็มือปิดวงยี่สิบแปดมิถุนายนครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดวงครับพี่น้องแล้วก็ สิบเอ็ด กรกฎาคมกับไอ้สิบสามกรกฎาคมก็เป็นวันเกิดอีหลาจัดอยู่ขอนแก่นที่ได้ยินข่าวข่าวที่เว้าไว้ตอนนั้นก็คือสิไปจัดอยู่ขอนแก่นแล้วก็สิมีนักแสดงของค่ายอ้อสู่คนน่ะทุกทุกคนที่แสดงน่ะสิมาในวงนี้ครับพี่น้องที่ในขอนแก่นเนี่ยครับพี่น้องละแล้วก็อีกวันเจ็ดก็ได้โอ้ยผมเนี่ยตายแล้วครับพี่น้องเบอร์หมดแล้วพี่น้องเอ้ยเบอร์แห้ง <laughs> วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็หนังคายอ้อฉายทั่วประเทศนะพี่น้องเนาะทั่วโลกนะครับพี่น้องโลกในประเทศไทยหรือประเทศลาวครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยไปสนับสนุนคอยติดตามคอยกดไปเบิ่งนะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดแล้วก็เห็นพอบอสโจโพสต์มาอยู่มื้อนี้ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ น้ำตาคือเก่าครับพี่น้องนี่แหละจังใดเฮาก็ทางไปเบิ่งให้ได้ครับพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมครับอีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel มากดไลค์กดแชร์มาสนับสนุนไผบ่ท่านได้กดติดตามก็กดติดตามให้แน่ครับพี่น้องกดติดตามให้แน่ก็คือผมก็เป็นในนามพ่อฮักอีหละอุ๋งอิงในนามที่ เอฟ ซี อีหละอุ๋งอิงที่ได้ติดตามเบิ่งติดตาม แย่งอยู่ตลอดนะครับพี่น้องที่อีหละเขามากรุงเทพที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆที่ไปได้ครับพี่น้องเนาะก็จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ มื้อนี้ก็อีหลาก็เล่นอยู่ไสครับพี่น้องมื้อนี้อีหลาเล่นอยู่เพชรบูรณ์ครับพี่น้องเพชรบูรณ์มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องขอบคุณครับ เอฟ ซี หลายๆขอเอขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิงครับพี่น้องที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ